ในระหว่างที่เฮานึ่งข้าวอยู่ข้าวบ่ทันสุกนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเฮามาเตรียมของใส่ตะกร้าของเฮาค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นผักที่เฮาเก็บมานะคะ เพื่อได้เอาไปย่างเนาะแล้วก็แตงนะคะ ทุกอย่างคือล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาจะเอาใส่ถุงค่ะ เพื่อเฮาจะได้สะดวกนะคะ บ่ต้องหิ้วหนักค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้อง เอาไปตำแล้วก็เอาไปย่างค่ะ มะนาวมะเขือเทศค่ะพี่น้อง ซี่โครงนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นซี่โครงที่เฮาหมักไว้แล้วนะคะ นี่สเต็กของป๊าป๊านะคะ เป็นอกไก่ค่ะพี่น้องจ๋า อกไก่หมักใส่ บะพร้าวหมักใส่นมสดนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่ขมิ้นให้เหลืองๆนะคะ อันนี้เป็นพริกหวาน เดี๋ยวจะใส่ลงไปนำนะคะ เอาไปย่างค่ะพี่น้อง ขนมปังกระเทียมเอาไปย่าง เมื่อวานเขากินไปครึ่งนึงเหลือครึ่งนึงค่ะ มีผลไม้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาบักนัดไปนำค่ะ เทื่อน้องอเล็กเพิ่นอยากนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วอันนี้เขาก็จะมีเป็นถ้วยนะคะ ใส่กินถ้วยกระดาษนะคะ แล้วก็เป็นไม้เสียบย่างนะคะ เสร็จแล้วอันนี้มีมีดมีช้อนส้อมพอดีอันช้อนส้อมไม้พลาสติกที่ซื้อมาไว้หมดนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเอาไปเผื่อ อันนี้เครื่องตำแตงน้ำมะขามเปียก น้ำตาล พริกกระเทียมค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าเจของเฮานะคะ เอาไปตำแตงค่ะ หอมแดงเจียวเอาไปกินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวของเฮาพร้อมค่ะพี่น้องจ๋า ไปกันเลย หม่องไม้ทางยากค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนะ ต้องไต่เชือกลงไปนะคะ เป็นทางที่สั้นนะคะ แต่ว่าก็มีหม่องเดียวที่บ่มีคนแถวนี้ค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าร่มรื่นดีแล้วก็น้ำก็ดีมากๆค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวให้ป๊าป๊าลงไปสำรวจก่อนนะคะ ว่าสิเป็นจั่งไหนนะคะพี่น้อง มันเป็นทางเดียวที่สิลงได้ค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง หนทางสั้นมากๆค่ะ เราเบิ่งเสบียงที่เขาเตรียมมาเยอะมากๆค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่แต่ว่าเป็นที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะมากสำหรับมื้อนี้นะคะ เพราะว่ามื้อนี้แดดร้อนแรงเราก็สามารถอยู่ได้จนค่ำเลยค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งป๊าป๊า ที่ที่เฮามานะคะ พี่น้องจ๋ามันจะ11โมงแล้วนะคนก็หลายแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนหม่องใหม่นะคะ นี่เบิ่งเสบียงเบิ่งของที่เราเตรียมมานะคะ พี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่เราจะขนไปจั่งใด <laughs> อ้าย ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าป๊าลงไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ปานเข้าค่ายลูกเสือพี่น้องเอ้ย เหมาะมากๆสำหรับน้องอเล็กค่ะพี่น้องจ๋ามักคักค่ะพี่น้อง มีหินมีทรายให้เล่นได้เต็มที่นะคะ เอาสิใส่มาค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้นะคะต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ เพราะว่าลงทางสั้นนะคะ เรียบร้อยพร้อมลุยค่ะพี่น้องจ๋า เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าเฮามาจับจองพื้นที่เรียบร้อยนะคะนี่ ตอนเช้านี่ก็ยังแดดอยู่นะคะเดี๋ยวบ่ายมาจักหน่อยนะคะตรงเนี้ยเขาจะเป็นฮ่มอย่างดีเลยค่ะ เบิ่ง ตรงนู้นนะคะไกลๆนั่นซูมให้เบิ่งที่มีฮ่มอยู่นะคะนั่น คนเพิ่นก็จะมาอยู่แบบนี้กันนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าช่วงนี้ร้อนมากๆเลยค่ะพี่น้อง30กว่าองศาเลยนะคะมื้อนี้ มองที่เฮามาเที่ยวที่แล้วนะคะเฮาไปบ่ทันค่ะเพราะว่าเฮามาสายนะคะ คนทางอื่นเขามาก่อนนะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะ น้ำใสเย็นดีค่ะพี่น้องจ๋าเฮาสามารถอยู่นี่ได้ฮอดจนค่ำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นฮ่มค่ะมีแดดน้อยๆ แต่เขาบอกเวลาลงเล่นน้ำแล้วน้ำเย็นจัดค่ะพี่น้องจ๋าสดชื่นมีแห้งมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปว่ายน้ำค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เขากำลังก่อไฟค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาสิย่างนะคะเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้ามาจ้ะ ก่อไฟค่ะพี่น้องจ๋าเสบียงเขาพร้อมมากเลยมื้อนี้พอดีย่ากับลุงเพิ่นนัดว่าจะไปตกปลานะคะมื้อนี้เลยบ่ได้ไปค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นเปลี่ยนแผนนะคะเพิ่นว่าจะไปมื้ออื่นเพราะฉะนั้นเราได้เตรียมของแล้วเนาะเราก็เลยแบบว่าโอเคไหนๆก็ได้เตรียมของแล้วก็เลยออกจากบ้านเลยเพราะว่ามันร้อนแรงค่ะมื้อนี้อยู่บ้านบ่ได้นะคะ มาพอนอจิโน่ มานะ ทานกาได้ที่แล้วค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาย่างอาหารกินกันค่ะ This one out into one out. ปลา อันนี้เป็นซี่โครงที่เขาหมักมาแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาจะเสียบไม้ย่างนะคะ เสียบแบบนี้เพื่อจะง่ายในการ พลิกกลับไปกลับมาเพราะว่าลืมเอาแนวคีบมาค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวโพดค่ะพี่น้องจ๋า เอา เดี๋ยวแม่จ๋าทำให้ เดี๋ยวแม่จ๋าเอาไม้ให้จิ้ม ไปให้ป๊าป๊ากินด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวไปนั่งกับป๊าป๊านะ แคนตาลูปค่ะ อันนี้สุกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเหลืองดีค่ะค่ะหอมหอมค่ะพี่น้องจ๋า
Maybe soon.
เยซุน
We are finished.
ผักค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวโพดนี่เฮาเฮ็ดใส่ เฮาเอาคลุกใส่ซอสที่เฮาหมักเนื้อนะคะพี่น้องจ๋าแซ่บๆค่ะเมื่อวานย่างกินนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่สุกแล้ว อุ่นๆไว้นะคะ
Heute kennt man mit Reis.
หนึ่งพี่น้องจ๋าเรือกำลังมานะคะ
Wir haben Reis geholt.
เดี๋ยวจะพาเบิ่งนะคะ เขาพายอย่างบ่แน่ใจเขาเรียกอะไรอ๋อไม่ใช่บ่แม่นเรือนะคะเขาเป็นห่วงยางเหมือนห่วงยางแล้วเขาก็ แบบว่าล่องมาตามแกงนะคะตามน้ำนะคะ ว่าสิพาเบิ่งเขาล่องมาพี่น้องจ๋าเขาจบแค่ตรงนี้นะคะพี่น้องจ๋าเขาพากันขึ้นแล้วนะคะ ว่าแต่เขาสิล่องมาฮอดพี่นะคะพี่น้องจ๋าจะได้พาเบิ่งเนาะ ข้าวโพดเขาเอามาหมักซอสที่เขา หมักเนื้อมานะคะพี่น้องจ๋าจะเฮ็ดให้ข้าวโพดของเขาแซ่บยิ่งขึ้นแล้วก็ผักน้ำนะคะ เขาสามารถเอาน้ำหมักเนื้ออีหยังของเขาต่างๆนะคะเอามาราดลงบนผักนะคะพี่น้องจ๋าเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกนะคะพี่น้องเนี่ยนะคะ
So.
โอเคค่ะพี่น้องจ๋าทุกอย่างย่างสุกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะนี่ป๊าป๊ากับอเล็กก็กินอิ่มแล้วนะคะ
Für den Fischbacken.
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ท้องของแม่จ๋าค่ะ
Ah, oh.
เดี๋ยวเรามาตำแตงกันค่ะพี่น้องจ๋า กระเทียม โอเคนะคะ แตงค่ะสับลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า ตำแค่นี้พอค่ะพี่น้องจ๋า
Abtrocknen, komm.
มะเขือเทศที่เขาเก็บมาเมื่อเช้านะคะ
Ja.
ใส่มะเขือเทศ มะนาว ชอบเปรี้ยวค่ะพี่น้องจ๋า น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลทรายแดงผสมน้ำตาลทรายขาวนะคะ พอดีเหลืออยู่อย่างละหน่อยค่ะพี่น้องจ๋าเลยเอาปนกันนะคะ อันนี้น้ำปลาร้าเจของเฮานะคะพี่น้องจ๋า หนึ่ง สอง สองช้อนนะคะเฮาบ่ต้องใส่ผงนัวแล้วค่ะ เฮาบ่ต้องใส่ผงนัวนะคะเพราะว่าปลาร้าเจของเฮาแซ่บอยู่แล้วค่ะพี่น้อง มา เสร็จแล้วก็ตำเลยค่ะ
Higher, higher. Higher, higher. Higher, higher. Nana. Nana. Oh, ai, ai. Ai, ai. Very good, this one. Can make two times.
โอ้ เลิศมากๆค่ะพี่น้องจ๋าตำแตงนะคะ มัมมัม ป้าป่า สิเคีย มาค่ะพี่น้องจ๋ามากินกันค่ะพี่น้องจ๋าป๊าป๊าก็อเล็กกินแล้วนะคะ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวเดี๋ยวเขาจะโรยอัน หอมเจียวค่ะหอมแดงเจียว หอมแดงเจียวโรยใส่ข้าวเหนียวค่ะพี่น้องจ๋า เวลาเขาปั่นข้าวเหนียวกัน ตำแตงค่ะ เอาข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียวไหม ป้าข้าวเหนียวไหม เนอะ ป้าอิ่มแล้วกับอะไร
Pass auf, das ist tief, gefährlich. Gefährlich, ja. Nicht auf mein Leibe oben, nein, nein. Ober. Da sitzen, da. Auf dem Stein sitzen, da. Oder am Sessel. Oder da. Sitzen. Nicht aufschrauben, nein, nein. Nein. Ich warte für aus da. Ja, ich hab was. Ja, ja. Aber heuer. Ja, ich hab was. So.
อันนี้เป็น ข้าวเหนียวกับอัน หอมเจียว
Schau, Mama. Alex, schau, Mama schwimmen. Aus. Dann mit der Hose aus.
จะไปเอาปากกามาให้ล้างก่อนล้างก่อนล้างล้าง
Da schau, abtrocknen.
ฮะ
Da schau, Alex. Handtuch. Kim.
เอาว่ะเอาว่ะ
Komm her.
ไปหาปลาเอาผ้ากับป๊าป๊า ผ้ากับป๊า ป๊า
Komm her, komm her.
เอาว่ะเอาว่ะ
Ja. Na, na, heia, heia. Heia, schön. Hm? Das ist heia, heia. Da schau. Hm. Hier. So. Mama, Heia, heia.
ว้าว
Oh, cooles Kleid.
หนาวหนาวหนาว
Das ist der Mama.
พอแล้ว
Nö, Hose aus.
เจ้า อ่า อืม เจ้า ว้าว ชุดตะกี้ผ่านไปชุดใหม่ผ่านมาค่ะพี่น้องจ๋าสนุกสนานมากๆนะคะ บ่แม่นเพิ่นจะขึ้นตรงนี้ติคือชุดก่อนนะคะ รอเบิ่งเพิ่นสิผ่านมาทางนี้บ่นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ น่าสนุกสนานกันมากค่ะพี่น้องจ๋า เด็กๆเพิ่นมาเฮ็ดกิจกรรมนะคะ อันนี้บาทสุดท้ายค่ะพี่น้องจ๋ากี้เขาใส่เกลือนะคะ มื้อนี้ลืมเอาปลาแดกบองมาค่ะพี่น้อง